ก็ขอ
อ่าลองปล่อยมา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะครับเบส
เออ
อ่าสำหรับวันนี้ที่ผมมาเปิด
ผมผม
วิดีโอ
ถ้าผมคิดอะไรมันก็จะเป็นตามที่ผมคิดใช่ไหมครับ
เปิดช่องของผมเนี่ย
ใช่
คือตอนนี้นะครับ
เอ่อผมอยากให้ไฟอยู่ตรง
ผมนั้น จะเลิกทำแล้วนะครับ
รอบลุง เฮ้ย
เลิกทำวิดีโอสอนสร้าง
เดี๋ยว เออเออเออห้าขวบเออเออเฮ้ย
เพราะว่าตอนนี้ผมนั้น
เฮ้ยร้าน
ไม่
เฮ้ยร้านร้านร้านเฮ้ยลุงเอาบินออกมาสิครับ
ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ผมจะคิดนึกออกแล้ว
เฮ้ย
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะหมดไฟแล้วล่ะ
มันร้อนว่ะเออโอ้ แชมป์เอ้ย
ก็เลย ผมก็เลยเลิกครับ
เฮ้ยทำอะไรบ้าๆหู
ก็
โอ้โหแตกใส่หน้า
สำหรับคนที่
นี่สินะเขาเรียกว่าแตกหนึ่ง
คาดหวังวิดีโอใหม่ๆจากผมเนี่ย
เฮ้ย
ก็ขออภัยด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุงทำไร
ก็สำหรับ
ไอ้ฉันเอาคืนบ้างมาโทแกนี่ทำฉันแสบมากๆได้ลุงราคาพุ่นไฟ
การที่ผมนั้นทำอย่างนี้ก็เพราะว่าผม หมดไฟแล้ว ผมไม่มี
สุดยอดเลยแชมป์มามาสู้กัน
แรงผลักดันต่อแล้ว
ว้าโอ้ยลุง
ถ้าใครอยากได้ให้ผมกลับมาทำอีกเนี่ย
เฮ้ยอย่าหนีสิเฮ้ย
ก็
บ้า
คิดคอนเทนต์ขึ้นมาให้ผมทำนะครับ
นี่นะ
ก็ถ้าคิดได้ก็เอามาให้ผมนะครับ
ชึบ เฮ้ยหลบ
ในวิดีโอล่าสุดของผมที่เป็นสอนสร้างเรือ
โอ้ยลุง นี่นะ
ยูดาจินั่นเอง
เฮ้ยล้านล้าน เฮ้ยมา
คือ
ถ้าไม่ตายของฉัน
ตอนนี้ผมก็เริ่มหมดไฟแล้ว
นี่แน่
ก็นี่จะเป็นวิดีโอสุดท้ายที่จะมาจากช่องผม
นี่เหรอครับ ฮะเดี๋ยวรอดู อะไรครับ
ไม่ใช่สิ คุณ
เฮ้ย ลุงนี่คืออะไรอ่ะ
ถ้าจะมาแชร์ก็ต้องแชร์ในส่วนของวิดีโอที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ
นี่คือสายฟ้านะ ถ้าเกิดใครโดนทีนี่ช็อตตาย
นี่คือวิดีโอสุดท้ายจากช่องของผมแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงฉันถึงพูดคำไม่ทันขาดคำ
ก็ถ้าใครที่คาดหวังวิดีโออื่นเนี่ย ก็ขออภัยนะครับ
เฮ้ยอย่ามาใกล้นะเว้ย
ขอโทษด้วย
นี่มันล้านโวลเลยนะอ่ะ
ผมก็ตอนนี้
ถือว่าผ่าน
หมดไฟแล้ว
นะสำหรับการใช้คาถาครั้งแรกแต่ว่าอย่าไปใช้ซีซัวนะเพราะว่าแกจะต้องใช้อ่า
ก็ สำหรับ วิดีโอนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ แค่มาคุยว่า ผมนั้นจะเลิกทำแล้วยูทูบเบอร์นะครับ
เขาเรียกพลังภายในพลังในตัวเนี่ย เพื่อขับเคลื่อนของ
จะเลิกทำแล้วนะครับ
มวลสารพลัง
สวัสดีครับ